ไม่ว่าคุณจะชอบชิม กิน ช็อป หรือแชะแชะแชะ ก็ห้ามพลาดงานนี้ Food Festival at Betong ครั้งที่ 2 ที่นี่เบตง เมืองแห่งอาหารอร่อย สัมผัสเอกลักษณ์แห่งรสชาติอาหารเบตง ถนนอาหารสตรีทฟู้ดเมืองเบตง แหล่งชุมนุมอาหารรสเด็ดนานาชนิด หลากหลายรสชาติความอร่อย สัมผัสรอยยิ้ม มิตรภาพ ความน่ารักของพ่อค้าแม่ค้า และพี่น้องชาวเบตงเบตง ที่คุณจะประทับใจไม่รู้ลืม พร้อมจุดเช็คอิน ฟินกับแหล่งท่องเที่ยว ทั้งธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เที่ยวได้ทั้งวันไปได้ทั้งปี มีให้ว้าวกันตั้งแต่เช้ายันค่ำ เคลียร์พุงให้พร้อม เตรียมซ้อมโพสต์ภาพสวยๆ แล้วมาเจอกันที่งาน Food Festival at Betong ครั้งที่ 2 1-4 พฤษภาคม 2568 ที่เบตง ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน จังหวัดยะลา